สวัสดีครับ สวัสดีตอนสายๆครับผมวันนี้วันที่ 19 มกราคม 2565 ที่นี่จังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้ผมก็ไปได้ของเล่นมาอีกแล้วนะครับผม <laughs> ของเล่นผมมาแบบเกือบทุกวัน เดี๋ยวจะมาแกะกล่องให้ดูนะครับว่าข้างในมันคืออะไรนะครับผมตัวนี้ ของเพิ่งมาส่งเมื่อสักพักนี่นะครับ วันนี้ยังไม่ได้ออกจากบ้านเลย เพราะว่ารอรับของนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันคืออะไร อันนี้ก็เป็นชิ้นโบแดงเหมือนกันนะครับ จะเอามาทำการทดลองนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แรงมากนะครับผม เอาไว้สำหรับแบบ <coughs> ไปชุดนอนนา นอนนาจริงมันไม่ใช่นาธรรมดาครับ <laughs> เอาแบบสามารถไปเปิดแอร์ได้นะครับชุดนี้ มีคู่มือมาให้นะครับผม แต่ว่าภาษาอังกฤษล้วนๆอ่านไม่ออก อ่ะเก็บไว้ก่อน นี่มีสายที่เสียบกับ AC ชาร์จนะครับผม เอาไฟบ้านเข้าร่วมได้ด้วย สิ่งที่ได้มาก็จะมีสายแบตเตอรี่ด้วย เดี๋ยวยกดีกว่า ต้องยกออก หนักเอาเรื่องอยู่ครับ อุ้ยกระเด็นโดนขากล้องเลย เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับผม โอ้ย สายแบต อันนี้จะต่อเข้าขั้วแบตนะครับผม สายต่อเข้าขั้วแบตแบบนี้นะครับ เดี๋ยวต้องใจร่มๆนะครับผม พัดลมตัวใหญ่ดี มี output นะครับ เสียบ output ออกไปใช้งาน ตัวนี้จะมีชาร์จเจอร์ในตัวนะครับ ขนาด 30 แอมป์ เป็นแบบหม้อแปลงเทอรอยนะครับ peak ได้ 3 เท่า มาดูกันนะครับผม มีสายแบต ที่ต่อเข้าขั้วแบตนะครับ สายเขาก็จะทำมาเป็นแบบมาตรฐานนะสำหรับโหลด ตัวนี้จะกำลังไฟให้กำลังไฟอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวดูก่อน ส่วน ด้านล่างนี้นะครับ ต้องบอกว่าผมก็ทำแบบบ้านๆผมเลยนะ นี่พัดลม นี่สายเข้าขั้วแบตบวกลบ 24 โวลต์นะครับ ตัวนี้ก็เป็น สายที่มาเสียบเข้าแผงนะครับ แผง แล้วก็ output นะครับ DC output ออกไปใช้งาน แบบนี้นะครับผม DC DC output ก็น่าจะหมายถึง ไม่รู้สิ <laughs> บันนอก นี่กล้องอยู่ใกล้ไม่ได้โฟกัสตลอด ไหนดูข้างเครื่องหน่อย ข้างเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างเครื่องเดี๋ยวผมต้องเอาออกจากขากล้องไม่งั้นดูไม่รู้เรื่องอะ มาดูแบบตะแคงหน่อย ดูนะครับ 1,600 วัตต์นะครับผม พีค 4,800 วัตต์นะครับ พีคได้ 3 เท่า ตัวนี้เป็น อะไร AC charge AC charge 30 แอมป์ 50 เฮิรตซ์ PV ดูเอานะครับผมอ่านไม่ออกเหมือนกัน Max โวลต์ DC ก็คือ 50 โวลต์นะครับ รับแผงได้ 50 โวลต์ไม่เกิน 50 โวลต์นะครับ แผง 340 วัตต์อะไรเงี้ยได้ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ดูไม่ค่อยเป็นอะ กล้องโฟกัส ขนาด 1,600 วัตต์บอกเลยว่าสามารถรันแอร์ 12,000 ได้นะครับผมตัวนี้ แอร์ 12,000 เดี๋ยวลองมาต่อการใช้งานหน่อยว่าเป็นแบบไหน เดี๋ยวผมจะลองมา test ให้ดูดีกว่า เดี๋ยวไปหาอุปกรณ์ก่อนนะครับ รอสักครู่